เกาเหลาเนื้อ เกาเหลาหมูเกาเหลาโฟ
หมูเกาเหลาโฟ
เกาเหลาต้มยำมีขาวน้ำ
ต้มยำ
ไม่น่าเชื่อมา2คนแต่สั่ง5ชาม เรื่องสั่งอาหารไว้ใจกันกันถาวรโอ้ยดูดิน่ากินทุกชามหอมหอมหอม
ฮาม
หอม
ฮามคนนี้น่ากินสุด
เฮ้ยได้เหรอ
<laughs> เออ
โอ้ยต้องรีบมา ตะกุกตะกักมากฮัลโหลกันเองฮะ
ไปเองค่ะ
ช่วงนี้เมียท้องนะครับก็คงจะรู้กันอยู่แล้วนะนี่ตอนนี้ก็5 เดือนกว่าแล้วถ้าคลิปนี้ลงเนื่องจากว่าตอนนี้นางอยากกินก๋วยเตี๋ยวและเราก็ไม่อยากจะเดินทางไกลมากเนื่องจากคนท้องจริงๆแล้วก็คือเดินทางได้ต้องบอกก่อนว่าเดินทางได้นะครับแต่ว่าผมก็ไม่อยากให้เดินทางบ่อยหรือว่าอะไรที่ไม่จำเป็นเอาที่อยากไปจริงๆอยากกินเตี๋ยวก็ต้องได้กินนะฮะ
ใช่ เออ
ร้านนี้ชื่อร้านเจ๊เจ้าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแค่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูมีหมดเลย
เออ
ซึ่งมันดังมากนะอันนี้คือร้านเจ๊เจ้าสองนะครับอยู่ที่ซอยโยธินพัฒนา3นะฮะแต่ว่าสาขาแรกอยู่แฮปปี้แลนด์
เออ
ไม่เคยมากินสักทีผ่านทีไรก็คนโคตรเยอะเลยแล้วก็คุยกันว่าแบบเฮ้ยมาไหมมาไหมเออก็มานะแต่ไม่เคยมา
ใกล้บ้านมาก <laughs> ไม่ใช่เพราะว่าจริงๆเราอยากมาหลายครั้งแล้วทุกครั้งที่ผ่านคนแน่นมากแล้วพอแบบสักประมาณบ่ายๆเนี่ยเขาปิดร้านแล้วนะจ๊ะของหมด
ใช่ ปิดหนีจ้ะ
<laughs> ของหมดจริง
ตอนนี้เราก็มาตั้งแต่ 11 โมง
ๆ <laughs> มาเช้ามาก
ลงทุนไม่กินข้าวเช้าเลยแล้วเดี๋ยวมาสั่งเลยเท่าที่รู้ทำข้อมูลมาคร่าวๆแบบกะโหลกกะลาไก่กุ๊กกุ๊กมากคือก๋วยเตี๋ยวแคะ ลูกชิ้นแคะมันคือเป็นลูกชิ้นหมูกับกุ้งเขาปั้นเองแล้วผสมกัน
ยังไงเป็นเล็กๆแคระๆอย่างนี้เหรอ
คือปั้นเองไม่ใช่แคะไม่ใช่คนแคระไอ้บ้าลูกชิ้นแคะหมายถึงลูกชิ้นที่เขาปั้นโอ้อะไรอ่ะ
<laughs> เหรอ
เขาปั้นเอง
เอาแล้วแบบแคะเล็ก
แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูนั่นแปลว่าหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นได้หมดเลยคนไม่กินเนื้อก็มาที่ได้เอาใจเมียเองเมียไม่ต้องสั่ง
ๆเราเหรอ
เดี๋ยวจัดการให้เอาว่าแบบบมเดียวเต็มโต๊ะ
บูมบูมไปจ้ะ
ป่ะโอเค
ตามคุณชายไปเลยค่ะ
ขออนุญาตเข้าไปข้างในเลยนะฮะ
ค่ะ
มาร้านไหนก็ลงกลุ่มมาเลยสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
เจ๊เจ้าแน่ๆเลย
ใช่
แล้วนี่ใครอ่ะนี่ใครอ่ะ
ลูกสาว
อ๋อนึกว่าตัวปลอม
เจ๊เจี๊ยบ
โอเคอ่ะเรียกแม่แล้วกันแม่ผมต้องสั่งอะไรบ้างก๋วยเตี๋ยวแคะใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋ออย่างนี้อย่างนี้
ค่ะ
นี่คือแม่ปั้นเอง
ปั้นเอง
ถ้างั้นผมเอาเป็นหมี่น้ำลูกชิ้นแคะ
ค่ะค่ะ
อ่ะ1 ชามแล้วเอาเกาเหลาเย็นตาโฟ1 ชาม
หนึ่งชามค่ะ
นะทีนี้แม่มีเนื้อตุ๋น
เนื้อตุ๋น
หมูตุ๋นด้วยถูกป่ะ
ใช่
อันนี้ตุ๋นเอง
ตุ๋นเอง
กี่ชั่วโมงนี่
ก็2-3 ชั่วโมงอะ
โอ้อันไหนขายดีจริงๆแล้วแม่ถามหน่อย
ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวแคะดีสุด
ก๋วยเตี๋ยวแค่ขายดีสุดใช่ป่ะ
ค่ะ
เมื่อกี้หมูนะอันนี้เนื้อโอ้โหตายละ
เนื้อค่ะ
ผมว่าผมสั่งแค่2ชามไม่ได้แล้วแม่
อันนี้จะเป็นพระเอกเลย
งั้นอันนี้พระเอกผมเอาเกาเหลาเย็นตาโฟไปแล้วใช่ไหม
ค่ะ ค่ะแล้วก็ค่ะ
และเส้นหมี่ขาวน้ำเนาะแล้วทีนี้แม่มีต้มยำไหม
มีจ้ะ
เกาเหลาต้มยำอีกอันนึงเกาเหลาต้มยำแคะ
ค่ะได้ ค่ะได้
แล้วก็เอาเกาเหลาหมูตุ๋น
เกาเหลาหมูตุ๋นลูกชิ้นหมูตุ๋น
กับเกา ได้แล้วแต่แม่เลย
แล้วก็เกาเหลาน้ำเปื่อย
โอ้ยนี่อันนี้ดีอันนี้ดี
เนี่ย
เอาอันนี้ด้วยเกาเหลา
ค่ะ
งั้นแปลว่าเอาเกาเหลาหมูอันนึงเกาเหลาเนื้ออันนึง
จ้ะ
แม่แปลว่ากี่ชามมะเนี่ย
แล้วก็เกาเหลาโฟเส้นหมี่
เกาเหลาเนื้อเกาเหลาหมูเกาเหลาโฟเกาเหลาต้มยำ
หมูเกาเหลาโฟ ต้มยำ
หมี่ขาวน้ำ
จ้ะ
<laughs> ดูหน้าเมียหน้าเมียเบียร์มากสั่งอะไรเยอะแยะถ้างั้นไม่รบกวนแม่จะได้ทำแล้วเดี๋ยวผมรอที่โต๊ะอาจารย์
ค่ะค่ะได้จ้ะ
สั่งอะไรเยอะแยะอ่ะกินหมดเหรอถามจริง
นี่
ไม่หมดห่อกลับ
ไม่หมด ไม่หมดเราก็ห่อกลับบ้านอยู่แล้วอยู่ workpoint ยังห่อกลับเลย
<laughs> มาแล้วนี่ ลูกชิ้นแคะ
ชามนี้คือเกาเหลาต้มยำ
เกาเหลาต้มยำลูกชิ้นแคะอ๋อ
อันต่อมา
อันนี้ต้องเป็นเย็นตาโฟแน่เลย
เกาเหลาเย็นตาโฟ
เออ
ลูกชิ้นแคระเหมือนเดิม
อันนี้ของเราเองมีขาวลูกชิ้นแคะนี่อันนี้ก็คือลูกชิ้นแคะแล้วเขาก็มีลูกชิ้นปลาอะไรมาให้ด้วย
นี่3ชามมานะ
เออ เยอะมากใครตะกะอ่ะ
อันไหนอีก
อันนี้อะไรอันนี้น่าจะเป็นเกาเหลา เกาเหลาอะไรอ่ะเนื้อ
เกาเหลาเนื้อนี่ไงไหนขอดูเนื้อสิ โอ้น่ากินน่ากินน่ากิน แล้วก็ยังมีอะไรอีก
เอ๊สุดท้ายมาแล้วจ้าเกาเหลาหมูดูหน้าตาดีมากเขามีเมนูด้วยเกากี้
โอ้ยดูดิน่ากินทุกชามหอม หอม หอม
เอ่อคนนี้น่ากินสุด
เฮ้ยได้เหรอ
<laughs>
ไม่น่าเชื่อมา2คนแต่สั่ง5ชาม เรื่องสั่งอาหารไว้ใจกันกันถาวร
ใครล่ะ เออ
พลอยกินอะไร
ไว้ใจไม่ได้ต่างหากนี่เรากินบะหมี่ขาวลูกชิ้นแคะ
เฮ้ยอะไรวะ เธอเรียกผิดจนเรางงอันเนี้ยเรียกเส้นหมี่
เส้นหมี่ขาวเราเรียกหมี่ขาวคุณแหละ
แต่เส้นหมี่กับเส้นเล็กบะหมี่คือสีเหลืองใช่ไหม
ใช่แล้วบอกหมี่ขาว
ใช่งั้นกินลูกชิ้นแคะก่อนแม่บอกว่าอันนี้คือปั้นเองอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปตรงนี้ นี่คือปั้นเองหมดเลยมีลูกชิ้นกุ้งแล้วก็เนี่ยอย่างเงี้ยฮะเป็นพวกเต้าหู้อ่ะอย่างเงี้ย
อืม
นี่ ขอลองชิมหน่อย
อืม
นี่คือเกาเหลาเย็นตาโฟ
อืม
เป็นไงบีว่าไง
ดีนะนี่ตอนแรกก็ลุ้นอยู่ว่าเอ้ยจะอร่อยหรือเปล่านะแล้วเราไม่เคยกินมาก่อนแต่ว่าจากการที่เห็นว่าคนเยอะมากๆก็น่าจะ เป็นข้อสังเกตได้ว่าอร่อยและขายดีจริงๆ
ไม่และที่ดีคือว่าเขามีที่จอดรถด้วยสำหรับสาขา2นะคือโยธินพัฒนา3ร้านเขาเปิดจริงๆแล้วเมื่อกี้ถามแม่มาเปิด9โมงไปจนถึง4โมงเย็นแต่เราขับมาบ่ายโมงอ่ะ หมดทุกครั้ง
อืม
ไม่รู้ทำไมเฮ้ยลูกชิ้นดีมากเลยอ่ะมาถึงนะสั่งลูกชิ้นแคะอย่างเดียวก่อนเลย
อืม
เนื้อตุ๋นกับหมูตุ๋นเดี๋ยวลองให้ดู ว้า ขออนุญาตจะไม่ปรุงเลยเพราะว่าจริงๆก๋วยเตี๋ยวเป็นอาหารที่กินยังไงก็อร่อยนะ โหยบี ไม่ได้กวนตีนนะ ลื่นแบบ คนฟันหลอกินได้
โอ้ย
จริงๆลองดู
คือมันนุ่มอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อืม
ใช่ป่ะเฮ้ยมัน
นุ่มจริง
เฮ้ยดีมากเลยนะดีมากเลยนะ
เพราะว่าตุ๋นนานอ่ะ คือดีที่เขามีครบอ่ะมีทั้งหมูมีทั้งเนื้อมีทั้งแบบกุ้งมีทั้งปลา
แต่ ลูกชิ้นแคะดีสุดเลยตามมาด้วยเนื้ออันนี้ลายสวยมาก
เออ
อันนี้คือเอ็นสำหรับคนที่ชอบกินเนื้อตุ๋นอะไรเงี้ยนะ เบ เราได้ร้านถูกใจแล้วแหละ เอางี้
นักกันก็กินหมดแล้ว
รวมแม่งเลย
เฮ้ย
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ใจเย็นก่อน
รวมแม่งเลย
มันยอดมาก
ใจเย็นก่อน น้ำล้นแล้ว น้ำท่วมเลยอ่ะ
ผมว่าร้านนี้ผ่าน
ใช่ดีเลยนะคะทุกคนแล้วก็ดูสะอาดด้วย
ชอบอะไรสุดชอบอะไรสุด
กินลูกชิ้นแท้ก็เป็น signature แต่เมื่อกี้เพิ่งกินลูกชิ้นกุ้งก็อร่อยแล้วเนี่ยกินลูกชิ้นปลาก็อร่อยเหมือนกัน เนื้อหมูที่กันให้กินก็นุ่มมาก เอาโดยรวมคือดีทุกอย่าง
เข้าใจแล้วว่าทำไมคนเยอะ
อืม
ร้านเจ๊เจ้าแล้วจริงๆนะเขามีข้าวหมูแดงหมูกรอบด้วยนะเมื่อกี้บอกแม่ไม่ไหวแล้วตอนนี้จุกถึงติ่งหูละ
เออ
เอางี้ร้านนี้คือผ่านไม่ใช่กันกับพลอยมาจะกินแล้วบอกว่าผ่านนะคือคนแถวนี้กินเปิด9 โมงถึง4 โมงแต่เขาปิดบ่ายโมงเขาหมดแล้วอ่ะเอางี้ดีกว่า
อืม
วันหนึ่งเมื่อกี้เขาบอกว่าขายได้กี่ชามนะ
ประมาณแบบ200-300 ชามบางวันเกินเปิดแป๊บเดียวคนเต็มหลังเราแล้ว
ใช่ เออว่ะเฮ้ยลองดูดิเต็มแล้วว่ะแป๊บเดียวเอง
เออ คืนนี้ยังไม่เที่ยงเลยอ่ะ
มากินกันแล้วกันนะครับร้านเจ๊เจาสำหรับสาขานี้เจ๊เจา2อยู่ที่โยธินพัฒนา3นะครับเข้ามาจนเจอเซเว่นอยู่ฝั่งขวาคุณจะเห็นเลยที่ดีคือมีที่จอดรถด้วยนะครับแต่ถ้าคุณมาแบบเที่ยงบ่ายโมงอาจจะหมดได้มาถึงสิ่งแรกที่ต้องสั่งคือลูกชิ้นแคะ
ใช่ อืม
สิ่งที่2คือเนื้อตุ๋นและหมูตุ๋นคือ สั่งให้หมดอะเอามาจริงอร่อย นะ
ขอชิมลูกชิ้นเนื้อหน่อยอ๋อทุกคนอย่าลืมนะ แม่เขาปิดทุกวันอาทิตย์ <chuckles> อย่าเผลอมาล่ะ
อ๋อเออใช่ จันทร์ถึงเสาร์มาได้อาทิตย์ไม่ต้องมาให้แม่เขาพักผ่อนบ้างนะจ๊ะ
อืม
โอเคอันนี้เราไปกินข้าวกันดีกว่า
ใช่
ให้ดูบรรยากาศว่าตอนนี้คนเยอะแล้วนะจ๊ะแล้วก็คุณควรจะมากินร้านนี้เพราะว่าราคาไม่แพงด้วย
ว่า
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ย40-50 บาทประมาณนี้เองคุณภาพดีนะจ๊ะแค่นี้กันเอง
ขอเองค่ะและจิ๋วเอง
จิ๋วเองมากินด้วย บาย
บาย